สวัสดีครับผม Besperz วันนี้อยู่ในเกม Smash Legends นะฮะ กับสนามประลองแลบด่านใหม่ เวลาทำความสะอาดทุบตีผู้ทุบอีกทีมหนึ่งอาจจะงงๆนะ มันคือด่านอะไร ผมลองเล่นมารอบสองรอบแล้ว เป็นด่านที่ต้องใช้เป็ดนะ เพราะงั้นเอาตัวอะไรไปก็ได้ ไป ด่านนี้มันบังคับใช้เป็ดนะฮะ มันทำให้ผู้เล่นทุกคนมีเป็ดแล้วก็กด skill ได้อย่างเดียว เอาล่ะ ผมจะใช้วิชายุทธทั้งหมดที่ผมเคยร่ำเรียนมากับการใช้ไม้กวาดเป็ด ในการฆ่ามาพวกมัน ฟาดไปก่อน
ちょっとひどかったかな。ちょっとひどかったかな。
อย่า ยัง โอ้ย
やりすぎた。
อุ้ย
まだまだなのかな。
ให้เพื่อน นี่แน่
ちょっとひどかったかな。
เอาดิ เอาดี ไม่กวาดครึ่งหลอด เอาดี เอาโดนไปอีกที ไงล่ะยุทธ วิชายุทธที่กูเรียนมา
ちょっとひどかったかな。
ไม่โดน
ちょっとひどかったかな。ちょっとひどかったかな。
อ่ะ ยัง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเพื่อน ยัง กูยังอยู่เพื่อนฮะ
どう？小さなアヒルでも油断禁物でしょ。
เดินไปเดินมา9คิวเฉยเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ